สวัสดีครับ พ่อกับผมอีกคือเก่านะครับเนาะ
สวัสดีจ้า
กับช่องศรัณย์ ชาแนลครับผม
กินข้าวพี่น้องกินข้าว
วันนี้พามากินข้าว คือเก่า
หิวแห้งอันนี้
ลาบสุกกับต้ม ต้มแซ่บ มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกัน พักกับกับข้าวที่เห็นนะครับเด้อ เอาหลายใหญ่ความครับผม สวัสดีสุผู้สุคนนะครับเด้อมามากินข้าวกับผมครับ
ผักก็หลายอย่าง
ต้ม ต้มกับลาบ มื้อนี้ ร้านที่มากินข้าวนำอยู่ท่านไหนมาอยู่ลงมือก่อนครับพี่น้องหิว อืม นี่ลาบจุก
อ่ะ มาปั่น
ผักสะเม็กครับ อืม
ผักก็หลายอย่างเลยพี่น้อง เกลือหมักแตง มีเบิดทุกชนิด
โอ้
ผักกาดหินบ่เขาเอิ้นผักกาดหินเนาะ
เผ็ดไปได้เลย ต้มแซ่บ
<laughs>
อืม เกลือพ่วง
กินเบิดก่อนกินเบิดก่อน มาม่าเสือ
อืม เผ็ดเผ็ด
สอนมันบ่ได้หายอะมา มาแบบนี้ แจ่วขมบ่
เจียวบ่ขม อืม
ขม ขมหน่อยหนึ่ง
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
กินทาอยู่ไว้ก่อนนะเอาพี่ดอก
สบายดีพี่น้องกินตำปีเด้อเนาะ มาเด้อมาเด้อ
ตำมกรา
พ่อไม่กินเหรอ
เขาจนจัน เอา
ขอจนสัน
เอา ปิ้นแต่ก็ไปแลนนะ
ไปนั่งเอาอยู่กลาง
อืม
อืม
ไปนั่งมันอยู่หลังบ้าน
ขึ้นไปเนาะ
กินไหมนี่ เผ็ดเผ็ดกระดอนนี่เอ้ย กินชิมเบิ้งผักกระเดาเออผัก สะเม็ด อุ้ยงอน
เออพอมันหรอวะ
โอ้
เว้ยคนนี้นะยังจะมา
พักนั่งเรือ
กระดาษ
อืม
เลิกงานนะโดนหิวเขาอยู่น่ะ
ครับ
ไม่แล้วบ้าง
เดี๋ยวเด้
ที่เหลือไว้ มาทุก
ไว้ในสามวัน
เอาไว้ดอก
ไป เผ็ด เผ็ดเผ็ด
กินเบิร์ดวันตำปี
โอเค
เมื่อนานสาวตำผู้เดียวตำกินผู้เดียว หัวหนึ่ง ตำหัวหนึ่งกินผู้เดียว
อยากกิน
ลักกินผู้เดียวไม่มีใครมากินนะ
อืม
สมสมนะขอเห็น
มันผสมเนาะ
อืมหมูสม ใส่สมสมจังแสบ
อืมต้ม พ่อหนูไม่มาเลยพ่อหนู จะปอด
พ่อหนูไม่หิว มามา
มากินด่างกับตบมันเบิดนะ
นี่กระดาษมันมีเกาะอยู่
ดาบยัง
ละก็พอเอง
อันนี้ปั่นบ่
มันมันพ่อใหญ่จอย
เป็นมีจอยเป็นยังเป็นยังไงเนี่ย
พ่อใหญ่จอยครับไม่ใหญ่ปั่น
<laughs> งามงามเสียงก็มีนอนหลับอ่ะ
เห็นแต่แขน ไม่หลังอ่ะ
พี่เดน
เจ็บแขว เจ็บฟัน ทานนัง
อานั่งแยะแยะอ้อ
อะไรกินเหรอ
เรียนโนเรียนเขา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
จักตำปีบ่จักตำเออจักกบยกเกาะ
ไม่มีครับกันเนี่ย
หนูสวัสดีครับหน่อยเด้อ
นี่ครับ
จบกัน
มันคือเปิดหน่อย
หมดเลย
ไม่เดี๋ยวกระดาษ
ไหนบัดดีแม่โบ้หน่อยสิแม่โบ้จะได้ดู
ไม่กำลังไหม
อืม
มันเป็นตัวรสชาติมันเป็นไง
แซ่บแซ่บ
ของกินก็ได้อย่างเลยพี่น้องเอ้ย
จนหมดจังเนี่ยสิกินโอ้ย
ตำหมูกะลาก็มีต้มไข่ก็มี
ตำหมูกะละ นั่งนี่ที่หนูแล่นออกแล่นขาวยัง
ให้ทานผู้ชมมึงนะ กินไข่เด้อ เอาเขาอันนี้นะเอ้ย เอาไปเหรอ
แล้วมีตุ่มไว้นะ
ไว้ยังสามสี่โมง
กินข้าวเที่ยง
เอาไข่แดง
มากินไข่แดงหน่อย
มีก่อน เฮ็ดได้ เงียบปันเฮ็ดเฮ็ดหลาย
ก็หนาไหน
ก้อยซุปแนวนี้นะ หน้าลาย
รสชาติดีอยู่อ่างเป็ด
ไปกินเบิดเนี่ย ผักสมิกอยู่
ฝาก
ผักกะเหล่าเนาะมีว่าผักกะเหล่ามากินกัน
อันนี้บ่ให้รับปรุงบ่ได้ให้รับปรุง
ตำกล้วย เบิดแล้วว่าผักกะเหล่า
ก็จะยังไง
น้อยหนึ่ง
อืมเกลือพวง
กินกับตำปีใส่ละผักกะเหล่า
โอ้
อ่าก็อืม
โอ้โห ฝาดเป็นฝาด กินข้าวไว้เป็นจานนะ
จ้ะ
ตำมกราให้หมูท่านมา
เป็นอิ่มเลยมันติ
อืม
กินจนอิ่ม
เบิร์เทคหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
จนสิอิ่มมาจำปีกันแล้วมา
กินข้าวกับเบิดจานหนึ่ง
จำได้ได้บ่
กินข้าวล้อมพงกินข้าวล้อมวง
บ่แม่นแม่ดาหิวแห้งอะนะ เลยหาบ่ไหวกินก่อน บ่มาจากเทื่อบ่
เนี่ยมีหนังเนี่ยกรอบๆทั้งนั้นเลยเนี่ยหนูไม่กินหรอ
อืม หนูบ่ชอบ
กินถอดเบิดมื้อ มื้อเช้านี่ก็ถอดถอดน่องไก่
อืม
อืมแล้วก็ทอดหมูอีก
แล้วก็ถอดหมู
น่าจะเป็นทอดหมดแล้วเนี่ย
มื้อวานนี่ก็ถอด <laughs> บ่มีแนวกิน
บ่
ไข่ก็บ่มีมื้อวาน ถอดนี่กันอีก ตื่นขึ้นมาก็ถอดอีก
หมูสิได้อ้วนมัน
หน้าหนูจะเป็นไข่แล้วเนี่ย ผักปลอดสารพิษเนาะ ผักสวนหาเอง
เพื่อนนั่งแบบ
สวนหลังบ้าน
โอเคนี่
ออร์แกนิก
อิ่มแล้ววันนี้
กินถา กินถาหัวปี
กินชาจนอิ่ม
หมดไปยกหนึ่งเลย สมกับบ่หอน
ต้มก็จนเศร้า
เอามาใหม่ๆก็อุ่นๆนี่หรอ
ฮ้อน
ต้มจนเช้าเย็นบ่
จนว่าเช้าเย็น
ลาคลิปแล้ว
บอกกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับเด้อมื้อนี้สวัสดีครับ